จ้าพี่น้องชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับเพจคุณครูเด็กน้อยคือเก่านะคะ มีความรู้สาระดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆคือเก่านะคะเกี่ยวกับการใช้กล้องเรียว บางคนก็สิ เคยศึกษามาแล้วค่ะ แต่ว่าการใช้กล้องเรียวนี่บางคนก็ว่าถ่ายแล้วแล้วก็ลงเลย ตามที่จริงแล้วมันสามารถบันทึกไว้ได้นะคะ คือจะมาบอกวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดวิธีการใช้กล้องเรียว มันสามารถบันทึกไว้ แล้วก็ค่อยลงได้เด้จ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะวิธีที่หนึ่งคือการขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือไปที่สร้างคลิปเรียวคือตรงที่เราจะไปโพสต์คลิปเนาะค่ะเนาะกดไปตรงนั้น ตามที่ภาพ ภาพขึ้นให้เบิ่งนะคะเด้อแล้วแล้วก็มันจะเป็นกล้องกล้องสีม่วงๆนะคะ กล้องถ้าก็กดเข้าไปตรงกล้อง กล้องแล้ว มันจะขึ้นไอตอนขั้นตอนเราจะถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ มันจะมีไอเมนูต่างๆให้เลือก มันจะมีเอฟเฟกต์พร้อมด้วยค่ะพี่น้อง เอฟเฟกต์เราสามารถใช้ได้ แต่ว่าใช้พอประมาณ ใส่แบบหนาขาวหนาเนียนจั่งซี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าใส่พอประมาณอย่าใส่แบบไอ้พวกฟรุ้งฟริ้งอิหยังบ่ต้องใส่นะคะ ใช้ใช้แบบปรับสีผิวของเรานะคะ แล้วแล้วก็ถ่าย พอถ่ายแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วนี่ให้เรากดบันทึกตามภาพเลยค่ะ ตามภาพนี่กดบันทึก กดบันทึก มันจะไปเก็บไว้ในฉบับร่างวิดีโอ ในฉบับร่างวิดีโอนะคะพี่น้อง มันจะสามารถเก็บได้ถึง หกสิบ วัน หกสิบ วันค่ะ เวลาเราจะโพสต์เราก็ไปกดที่ฉบับร่างเลย กดที่ฉบับร่างเลย มันจะมีวิดีโอหลายๆวิดีโอที่เราไปบันทึกไว้นะคะ ที่เราเก็บไว้ในฉบับร่าง เวลาเพิ่นแจ้งเตือนมาทางกระรูปกระดิ่งคุณมีคนเล่นคลิปของคุณ ห้าร้อย ครั้งแล้ว สร้างคลิปเรียวอีกจั่งซี้เราก็ลงไปเราก็เอาอยู่ที่ฉบับร่างนะคะเราเอาอยู่ที่ฉบับร่างเลยลง มันคือกล้องเรียวนี่มันก็สามารถที่จะบันทึกคลิปได้นะคะ ให้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเก็บได้นานถึง หกสิบ วันเราถ่าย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 เก็บไว้ได้เลยนะคะ มันเออก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้นะคะพี่น้อง ก็ดีนะคะ ดีดีดีค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไปใส่กันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คลิปเรียวเอเราสร้างคลิปเรียวจากกล้องเรียวนะคะพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ มีแมวมาฝากส่ำนี้ล่ะจ้า